ครับขอต้อนรับเข้าสู่เพจ group A Club อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้มาถี่หน่อย เพราะว่าเราต้องการโปรโมทนะครับ ให้ผู้ที่ชื่นชอบรถแข่งสไตล์ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ได้มาร่วมงาน Bridgestone Group A Track Day ที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตนะครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็วันนี้เรามาเจอรถอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งพอดีขับผ่านมานะครับ แล้วก็สะดุดตามาก แล้วพอดีก็เป็นของพี่ต่อยไทยเอนจินนะครับของลูกชายแกนะครับเพิ่งซึ่งรู้จักกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าแก อยู่ตรงตรงดอนเมืองนี่นะครับ ก็มาเจอ group A รุ่นแรกของ Civic นะครับ ก็คือเป็น Civic อี เอ นะครับ อี เอ สามประตู ซึ่งค่อนข้างจะหายาก สี่ ประตูก็ยากแล้วนะในเมืองไทย นะครับ แต่ สาม ประตูก็เรียกว่ายากมากๆอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นของลูกชายพี่ต่อยนะครับ ชื่อน้องต๋อม นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกับน้องต๋อมเรื่องรถคันนี้ดีกว่าว่า คิดยังไงถึงทำรถคันนี้นะครับ แล้วทำไมเลือกรุ่นนี้ทำไมเลือกลายนี้นะครับ เลือกสไตล์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับน้องต๋อมเลยดีกว่านะครับ ครับน้องต๋อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับน้องต๋อมไทยไทยเอนจิน
<laughs> สวัสดีครับผมต๋อมไทยเอนจินช็อปครับ
โอ้ชื่อโอ้ชื่อไทยเอนจินช็อปนะโอเค
<laughs> ครับ
อ่ะที่มาที่ไปคันนี้
ที่มาที่ไปคันนี้
ตระกูลนี้เป็นตระกูลชอบ motorsport อยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงต้องคาดลายนี้นิดนึงแต่จะบอกว่ารถคันนี้มันได้มายังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หายากมากเลย
เอ่อจริงๆคันนี้มันเป็นรถรถเก่าที่พ่อเคยทำไว้ตั้งแต่สมัยแบบว่าตั้งแต่เปิดอู่แรกๆ
อ่า
แล้วทีนี้พอเหมือนนานมาอยู่กับคุณอาคุณอาก็เหมือนหาคนดูแลต่อ
ครับ ครับ
ผมก็เลยรับช่วงมาดูแลต่อ
โชคดีมากที่ยังเก็บอยู่
ใช่ครับ <laughs>
ถ้าถ้าขายเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่คงไม่มี
คงไม่มีคงกลับมาเอื้อมไม่ไหวแล้ว
ราคา คันนี้ตอนแรกเครื่องมันไม่ใช่เครื่อง แซด ซี ใช่ไหมเป็นเครื่อง
เป็นเครื่องเอ่อพอผมกลับมาเห็นอีกทีหนึ่งที่ที่ใช่ที่จำความได้ก็คือเหมือนพ่อก็มาวาง
เครื่อง รุ่นรุ่นเล็กเลย
B Series แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วตัวผมมาก็
โอเคเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องเครื่อง แซด ซี มันจะมีนูนนูนนูนมาตรงฝากระโปรงนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วใครเป็นคนคิดคาดลายดีครับ
คาดลายนี้น่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อตอนแรกเลยเพราะว่าเพราะ
พ่อคาดมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อบอกว่า <coughs> รถที่ญี่ปุ่นนะครับมันมีคาดลายโมตุนนี้เลยใช่ก็เลยทำลาย
อ่าอ่า เพราะคันนี้ถ้าเอาเป็นตัวจริงๆ จะอยู่ใน museum ของ Honda Collection นะครับ
ถูกต้องครับ
ก็ไปดูได้ที่ญี่ปุ่นที่สนามโมเตกิ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะคันนี้ทำอะไรเพิ่มเติมบ้างเครื่อง B
เครื่องเป็นเครื่อง บี สิบแปด standard เลยครับตอนนี้เป็นเครื่องเดิมเลยครับมีแค่คลัตช์ชุดเดียว
อ๋อ ครับ ข้างหน้าเป็น torsion bar ด้วยนี่ผมผมจำได้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
โช้คก็เป็นโช้คจิกธรรมดาทั่วไปครับ
อ่า ล้อก็ตรงรุ่นนะล้ออ่าเอ็มไฟว์
ล้อ Mugen เอ็มอาร์ ไฟว์ครับ
ตรงรุ่นเบรกเหมือนจะ
เบรกเป็นเอ่อ เจ บี ที ครับ
อ๋อ เจ บี ทีสี่
ใช่
pot
ใช่จะเป็นยุคแบบว่าโอสคูลนิดนึงครับ
โห นี่ที่นั่นชัดเจนท่อนะ
ท่อครับ
ไม่รู้ดังมากแค่ไหนนะ
ก็พอพอ
แต่ถ้าถ้าจะขับไปไหนคนเขาด่าแน่นอน
พอได้ครับซาวพอได้ครับ
ระหว่างทาง ใช่ไหม เฮ้ยแต่กล้ามากนะ
<laughs>
รถถนนเอาท่อออกข้างเลยนะ
ครับซาวเน้นซาวเน้นซาวไว้
ภายในดีกว่าภายในนี่
ภายในก็เป็นภายในใช่ครับ
roll bar ชุดใหญ่
roll bar ก็เป็นงานบ้านเราธรรมดา
ครับ
แต่ก็เอ่อมีภายในหนังแดงเบาะ เอส อาร์ สี่คู่หนึ่งครับ
ครับ อ๋อ
พวงมาลัยนาดี้เกตวัด เอช เค เอส อะไรอย่างเงี้ยครับพยายามจะเอาของที่ไม่เอาปีใหม่มากเกินไป พยายามจะรักษา gen ไว้
แต่นี่เล่นของนะมียันผูกนี่มีพระอยู่นู่น
<laughs>
อันนี้โอ้โหกล่อง
กล่อง Spoon ครับ
กล่องสองใบนะอยู่ในนั้นฮะ
ใช่ครับตอนแรกตอนแรกมันเป็นเครื่องซิ่งครับมันเป็นกล่อง Power เอฟซี
เหรอ
แล้วผมก็เลยมองว่าเออเอาเครื่องซิ่งออกดีกว่าเอาเครื่องเดิมขับก็พอแล้วครับไว้กินกาแฟเน้นทรง
เออแล้วกล่องนี่คือวางไว้เฉยๆใช่ไหม
กล่อง Spoon ใช้ครับแต่ Power เอฟ ซี ยังไม่ได้เอาออก
อ๋อ
ใบนู้นจะเป็น Spoon ครับอีกใบหนึ่งใช่ครับจะเป็น
โอเคโอเคอ๋อนี่ของเอฟซี
Power เอฟ ซี
คันนี้ก็แต่งสไตล์แข่งนะครับก็คือภายในก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับเน้นแบบว่า
เอาแผ่นเหล็ก แปะเข้าไป
feel ดิบๆนิดนึงครับ
โอ้โหเสียดายเสียดายรถนิดนึงนะทำทำเดิมมีซันรูฟด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าทำเดิมที่หาอะไรบอกเลยยากมาก
<laughs> ใช่ครับ รถมันมาเป็นท่านี้แล้วก็เลยค้างท่านี้ไว้ก่อน
ใช่ แต่ท่าเนี้ยสวย
ครับ
แล้วไป คิดยังไงครับว่าขับลายนี้ไปเนี่ยคนมองเยอะไหม ตามถนน
จริงๆก็มองครับก็มองแต่เวลาเอาไปออกงานอย่างเงี้ยครับคนเล่น Honda บางกลุ่มที่เล่นแบบลึกๆเขาก็จะรู้ว่ามันคือแบบ body นี้ติ๊กเกอร์อันนี้มันคือ pattern แบบรถปีไหนอะไรยังไง
แล้วปกติเป็นคนติดตามการแข่งขันรถยนต์ต่างประเทศป่ะ
ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบขนาดนั้นครับแต่ก็ชอบ
อ๋อ
motorsport อยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
แต่ลายนี้ใช่เลยนะครับลายนี้
ใช่เลยครับ
เห็นต้องจอด โอ้ โหภายในยังเมื่อก่อนสีทองเหรอหรือไง
ใช่ครับสีเดิมน่าจะเป็นสีทองนะ
เรียกว่า เนียบ
ใช่ครับ
นะ เนียบสำหรับรถแข่งนะ
ใช่ครับ
นะถ้าเป็นรถบ้านก็คงต้องทำอีกเยอะเหมือนกัน
เหลือ ใช่ครับอาจจะต้องมีเก็บสีเก็บสติกเกอร์อะไรใหม่แต่
ครับ
แต่อาจจะค่อยๆเติมไปครับ
โอ้ข้างหลังก็ อันนี้ roll bar บอกยี่ห้อด้วยไอ้บอกรุ่นด้วยเหรอ
ก็เป็นบาร์โค้ดติดมานะครับผมก็ไม่ทราบว่าอันนี้มันคือบาร์โค้ดอะไร
มันไม่ได้ตรงรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้น่าจะเป็นงานสร้างที่พ่อสร้างไว้ตั้งแต่รุ่นแรกเลย
ครับ อ๋อ
ยุดล็อก
อ่ะ เดินผิดทางโทษทีเดินผิดทาง
<laughs>
นี่ เอส ไอ นะมีป้าย เอส ไอ แปะ
ใช่ครับไปไป
อ่ะขอดูเครื่องนิดหนึ่งว่า
ได้ครับ
สภาพหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยว บี สิบแปด
ใช่ครับ ตอนแรกเป็น
ไม่ C
ไม่สี่ครับ ตอนแรกเป็นเครื่อง สิบหก ยี่สิบ ลูกก้านแคมไบอัน ผมว่าเอาออก
แต่
เน้นขี่ให้เป็น
แต่ลงไปแล้วนี่แน่นมากนะเครื่อง
โอ้โห แน่นมากครับ ทำงานค่อนข้างลำบาก
แล้วมีทำที่ปิดอีกก็เลยแน่นกันไปใหญ่
ลำบากเลยครับ ใช่ครับ คือตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงให้ให้โล่ง ก็คือไม่อยาก
อืม
ใส่อุปกรณ์รุ่นใหม่มากเกินไปครับ อยากจะเก็บของเขาไว้
อืม
ก็เลยทำแผ่น กั้นกันไว้
อืม
เครื่องก็เดิม
เต็มดีเต็มดีน่าจะวิ่งปลิวเลยเพราะรถรุ่นนี้ ว่า อี เอฟ เบาอะนะ
ครับ
อันนี้น่าจะเบากว่า อี เอฟ น่าจะแปดร้อยโลได้ป่ะ
ครับ ประมาณประมาณแปดร้อยต้นๆครับ
ใช่ไหม น่าสนใจและทราบข่าวเรื่องงาน
ครับ
group A Track Day ยังครับ
อ่า พอทราบข่าวมาบ้างแล้วครับ
อยากให้ไปวิ่งเล่นด้วยกันนะ
ได้เลยครับได้เลย
แล้วก็หรือไม่ไปจอดโชว์นะไปวิ่งก็จอดโชว์เพราะว่า
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
คอนเซปต์งานเราต้องการจริงๆอ่ะคือต้องการรถที่แบบคาดลายเหมือนรถแข่งจริงๆมา
ได้ครับ
วิ่งรวมกันถ่ายรูปด้วยกันสวยๆหรืออะไรก็แล้วแต่
ได้ครับ ยินดีเลยครับ
นะครับแต่ก็ใครที่ไม่มีรถคาดลายนะถ้ายังไม่ได้คาดลายหรือไม่คิดจะคาดลายก็มาได้นะครับ ก็เชิญรวมๆเพราะว่าผมเชื่อว่าส่วนน้อยจริงๆนะครับที่จะมีคาดลายกล้ากล้าที่จะคาดลายเป็นรถแข่ง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่ผมเองยังไม่กล้าเลยนะเดี๋ยวต้องหารถที่กล้าๆก่อนตอนที่รถบางคันยังกล้าไม่ได้
ครับผม
ครับก็ขอฝากติดตามนะครับเพจ Group A Club นะครับแล้วก็ จี พี ไอ Motorsport นะครับถ้าท่านสนใจเกี่ยวกับงาน Bridgestone Group A Track Day ที่เราจะทำกันในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับก็ติดตามความคืบหน้าได้นะครับก็มีความคืบหน้ามาให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็เราจะมีการถ่ายทำรถใหม่ๆสวยๆลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจนถึงวันงาน นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องต๋อมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอก
ขอบคุณ Watch United สาขาดอนเมืองนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่ต่อย
ไทยเอนจินช็อป
นะครับไทยเอนจินช็อปด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อและให้โอกาสเราได้มาถ่าย
ยินดีเลยครับ
นะครับรถสวยๆอย่างนี้นะครับก็หวังว่าจะเจอคันนี้ด้วยในงาน Group A Track Day นะครับโอเค จบพอร้อนตากล้องเหงื่อออกแล้วครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ